สวัสดีครับ ช่อง YouTube Channel รถไฟไทย Trainthai HD ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟแก่งเสือเต้น จังหวัดลพบุรี กับซีรีส์วันหยุดหรรษาพารถไฟ EP นี้ตะลุยท่องเที่ยวกับขบวนรถนำเที่ยว Royal Blossom at เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ 2/3 บรรยากาศเป็นยังไง เชิญชมคลิปได้เลยครับ จากลงขบวนรถนะครับ ก็มาต่อกับโดยสารรถตู้เพื่อไปทุ่งทานตะวัน ซึ่งในโปรแกรมนั้นจะไปทุ่งตะวันของคุณจำปี ก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามนะครับ จำปีทุ่งทานตะวัน และจะขอตกๆหน่อยนิดนึงครับ โดยการที่เบ่งบานนั้นน่าจะอาทิตย์หนึ่งแล้ว โดยทุ่งทานตะวันนะครับ จะเบ่งบานเพียงระยะแค่ประมาณ 10 กว่าวันเท่านั้นนะครับ ในหนึ่งครั้งแอดมินก็พาชมบรรยากาศโดยรวมนะครับ มีชิงช้าให้เด็กๆได้แกว่งเล่นนะครับ ก็ บรรยากาศดูมีความสุขดีนะครับ
แว่นหรือเปล่าเอ่ย แว่นนะครับ เดี๋ยวไม่มีถ่ายรูปสวยๆนะครับ เดี๋ยวไม่มีป๊อปถ่ายรูปสวยๆนะครับท่านไหนลืมแว่นไว้หรือเปล่า ไม่ไกล
พักรับประทานอาหารกลางวันที่ตองอูคาเฟ่ รู้สึกว่าอาหารจะหรูหรามากเลยทีนะครับคนนี้ ต่อกันด้วยนะครับ บ้านกล้วยแอนไข่คาเฟ่ มาชมดอกไม้ ทุ่งทานตะวัน และคาเฟ่นะครับ ตอนนี้แอดมินก็ต่อคิวนะครับ รอขึ้นรถกอล์ฟไปชม ทุ่งทานตะวันดอกไม้ต่างๆในบ้านกล้วยแอนไข่คาเฟ่ แอดมินก็นั่งแล้วนะครับสำหรับรถกอล์ฟนั่งท้ายเลยทีเดียว รอบนี้บ้านกล้วยแอนไข่มีเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดด้วยนะครับ เก็บไข่ไก่ ก็มีกิจกรรมมากมายนะครับในบ้านกล้วยแอนไข่ ก็ให้นักท่องเที่ยวได้ เชิญชมกันทุ่งดอกไม้ต่างๆนานาชนิด อาหารคาเฟ่ต่างๆ ทุ่งทานตะวันนี้ดูสวยงามเลยนะครับ แสดงว่าเพิ่งจะเบ่งบาน สวยงามมากๆเลย และแฮปปี้ดีนะครับ รถกอล์ฟก็จะจอดให้เราจุดแรกนะครับในการชมทุ่งทานตะวัน และจะเบ่งบานสวยงามเลยนะครับ ตรงนี้ เพิ่งจะบานใหม่ๆแน่นอน มุมกว้างๆนะครับ ก็สวยงามดีนะครับ ทุ่งทานตะวัน นั่งรถกอล์ฟกันต่อนะครับ รถกอล์ฟก็จะวนอยู่รอบๆในบ้านกล้วยแอนไข่นะครับ เพื่อวนรับส่งนักท่องเที่ยวไปชมในจุดต่างๆของ บ้านกล้วยแอนไข่คาเฟ่
ต้นอ่อน เขาปลูกไว้ standby ไว้
ฤดูหนาวนะครับ ก็เหมาะกับการชมทุ่งดอกไม้ต่างๆนะครับ อย่างงวดที่แล้วแอดมินก็ไปชมทุ่งดอกเบญจมาศกับขบวนรถฮิฮะ183ตอนนี้รถกอล์ฟก็มาอีกจุดหนึ่งนะครับ ชมทุ่งดอกไม้เล็กๆที่สวยงามดอกสีชมพู เดี๋ยวแอดมินจะลงนะครับ เพื่อไปชมดอกไม้อันสวยงาม เป็นทุ่งดอกไม้เล็กๆนะครับ ก็สวยงามดี ไปกันต่อนะครับ เพื่อไปส่งนักท่องเที่ยวนะจุดแรกที่จุดเริ่มต้น เพื่อช็อปสินค้าตะลุยคาเฟ่นะครับ กินกาแฟ
ตรงนี้จะเป็นละมุดพันธุ์หวานกรอบนะครับผม อันนี้ยังเก็บไม่ได้เลยครับผม เพิ่งออกผลเองครับ ใช่ครับผม
ตรงไหนคะที่เขาไปเก็บไข่กัน
ด้านฝั่งนู้นเลยครับผม
อ้าวแล้วเราไม่ได้ไปเหรอ
เดี๋ยวผมพาไปก็ได้ครับผม
มันคนละโซนกันเหรอคะ
อยู่โซนเดียวกันครับผมแต่เดินลัดนี่ไปก็ได้ครับผม ระวังรถนะครับ
อยู่ตรงไหนอ่ะ อ๋อตรงทางเข้าเหรอ อ๋อตรงทางเข้าใช่ไหม
ผ่านด้านหน้าสักนิดนึงนะครับ แล้วก็มาจอดจุดเริ่มต้นเหมือนเดิม ชมป้ายนะครับบ้านกล้วยแอนไข่คาเฟ่ มีบ่อน้ำนะครับสามารถเลี้ยงปลาได้นะครับปลาสวยงามต่างๆในบ้านกล้วยแอนไข่คาเฟ่ โอ้โหปลาตัวใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ต่อกันจุดสุดท้ายนะครับสลับกรุ๊ปกัน ระหว่างกรุ๊ปที่1ถึง6จะไปบ้านกล้วยแอนไข่ ส่วนกรุ๊ปที่7ถึง12ก็จะมานั่งรถชมเขื่อนสลับกันไปนะครับ รอบ 15:30 น.รอบนี้ฟรีนะครับ บรรยากาศการนั่งรถไฟตัวหนอนชมสันเขื่อนไปกลับนับระยะทาง 9.7 กิโลเมตร ใช้ระยะเวลา 1 ชั่วโมงนะครับโดยมีมัคคุเทศก์น้อยคอยบรรยายระหว่าง เดินทาง ซึ่ง จริงๆแล้วจะต้องเสียค่าใช้จ่ายประมาณ 30 บาทในการรับชมนะครับต่อ 1 รอบ
เขื่อนป่าสักงามตะการสูงตระหง่านเขาพญาแดนธงดงน้ำผึ้งไก่เนื้องามมากเหลือทุ่งทานตะวันชมพิพิธภัณฑ์บ้านโป่งมะนาวสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนิตยาวันยิ่งนะคะวันนี้หนูขออาสาเป็นมัคคุเทศก์พาทุกท่านท่องเที่ยวชมทัศนียภาพของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กันนะคะ จุดเริ่มต้นของสันเขื่อนคือกม.0ค่ะ ทางด้านขวามือของทุกท่านนะคะ คือทางรถไฟ ต้นทางมาจากกรุงเทพปลายทางมาจากจังหวัดหนองคายถัดจากตรงนี้ไปรถไฟจะไม่ได้วิ่งอยู่บนทางรถไฟ แต่รถไฟจะไปวิ่งอยู่บนตอม่อที่สูง เมื่อช่วงน้ำเต็มอ่างแล้วก็จะดูเหมือนรถไฟลอยน้ำค่ะ ทางด้านซ้ายมือของทุกท่านนะคะ คือพันไม้ภาคใต้ปลูกโดยชาวจังหวัดลพบุรี มีมากกว่า 500 ต้นและมีทั้งหมด 50 ชนิดค่ะ ทางด้านขวามือของทุกท่านนะคะที่เห็นเป็นช่องๆนะคะ คืออาคารระบายน้ำล้น มีด้วยกันทั้งหมด 7 บาน กว้างบานละ 12.50 เมตร สามารถระบายน้ำได้สูงสุด 3,900 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ มีปริมาณการกักเก็บน้ำได้สูงสุด 960 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ บนสันเขื่อนลมแรงนะคะ กรุณาระวังหมวกของทุกท่านหล่นด้วยนะคะ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ มีความหมายว่าเขื่อนแม่น้ำป่าสักที่สามารถกักเก็บน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะหากทุกท่านลองสังเกตดูดีๆนะคะหินทั้งสองข้างทางของทุกท่านจะวางไม่เหมือนกันหินทางด้านขวามือของทุกท่านนะคะคือหินเรียง ซึ่งใช้ระยะเวลาในการเรียงนะคะ 2 ปีค่ะหินทางด้านซ้ายมือของทุกท่านนะคะคือหินทิ้งเพื่อป้องกันการกัดเซาะของคลื่นน้ำแต่ถ้าหินในเขื่อนหลุดออกไปจะทำให้หินในเขื่อนกลายหลุมเป็นโพรงและจะเกิดการทรุดตัวลงได้ค่ะ ต้นทางน้ำ
พระพุทธรัตนมณีมหาบดินทร์ชลสิทธิ์มงคลชัย หรือหลวงปู่ใหญ่ป่าสักนะครับ ช่วงสุดท้ายของการนั่งรถไฟชมตัวหนอนนะครับ ก็จะไปส่งณจุดเดิมแล้วก็นั่งรถไฟต่อ ถึงแล้วนะครับป้ายจุดรถเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ขอบคุณกันด้วยนะครับสำหรับการติดตาม และติดตามคลิปใหม่ในพีต่อไปกับซีรีส์วันหยุดหรรษาพาวุ่นรถไฟ สวัสดีครับ
ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาท่าน ตอนนี้เป็นช่วงที่สอง